ลูกอยากเป็นซุปเปอร์เลย นะครับแล้วแสนคูเป็นสองหมื่นบาทแล้วนะครับคุณแม่สองหมื่นอ้าวเป็นสองหมื่นประตูครับเปิด อัดฉีดได้เท่าไหร่มาแล้วอัดฉีดไปเลยลูกห้าหมื่นบาท ว้าว แสนครับห้าหมื่นนะครับน้อง เจอกับผู้รักษาประตูก่อนนะครับตอนนี้ยังสองอยู่นะครับใช่ไหม น้องยอดทองมากันเลยนะ เอากลับมายิงลูกขาหลังไปลูกนี้มายังไงครับเนี่ยนะ เชื่อไหนยิงครับหนึ่งหมื่น น้องบอกพลอยเบอร์สิบครับเบอร์สิบครับนี่ครับโอ้จะเตะขาหลังมาแล้วครับ เสมอไม่ได้เราดี ทางลูกครับ มัน คุณแม่นี่เราดีครับหนึ่งหมื่นครับโอ้
ไล่มนต์ก่อนไล่มนต์ก่อน
ไล่หมดแล้วว่าเช็คลมยางครับ เช็คลมยางหรือเปล่าหรือว่าไล่มนครับ เล่นของซะแล้ว
ทั้งสองอย่างแน่ๆเลยค่ะ
เล่นของซะแล้วงานนี้สีเขียวไม่มีอะไรจะเสียเล่นของเลย เอาละครับน้อง เอาละครับมาดีลูกนี้ครับแล้วก็ หนึ่งต่อสองเนี่ยอาจารย์ว่า โอ้ได้อยากได้เงิน ตั้งเตะเปิดมาแล้ว มือครับ หนึ่งหมื่นครับได้หนึ่งครับได้หมื่นครับ เปิดมาหน้าประตู ผ่านไปแล้วหนึ่งผ่านไปแล้วสองเจอเลยครับตอนนี้เบอร์สิบครับเบอร์สิบเบอร์สิบเอายังไงน้องมันชอบเบอร์สิบผ่านไหมไอ้บอลร้อยบอลร้อยเตะออกไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้องนำโชค
เกิดเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคนอยู่ทางฝั่งโน้นแต่ผู้เล่นฝั่งนี้เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นลมหรือเปล่าคะ
แจ้งแจ้งเลยครับแจ้งเลย แจ้งเลยครับแจ้ง
แจ้งแจ้งด้วยนะคะแจ้งทีมพิธีกรด้วยนะคะจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าน้องช้างเป็นอะไรค่ะ
ครับผม
ฝ่ายพยาบาลต้องมาเลยนะคะ
พยาบาล พยาบาลขาเป๋มาแล้วครับ พยาบาลท่านที่สองในขาเป๋มาแล้ว โอ้โห
พยาบาลสนามมาแล้วนะคะถ้าไม่ไหวแจ้งพิธีกรได้นะคะเดี๋ยวเรียกหนึ่งหกหกเก้าให้ค่ะ
ครับผม ผมมัธยมพยาบาลก่อนนะครับ ประถมไม่ได้ครับคืนนี้ต้องมัธยมอย่างเดียวครับผม ยังไงครับน้องแสนคำเจ็บหนักไหมครับต้องเป่าน้ำนะครับโอ้ยไปทางกล้องครับ
แต่แต่เห็นที่ปากนะคะว่าเคี้ยวกล้วยนะคะ
โอ้
โอ้
โดนน้ำ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้โดนน้ำ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาแรมปี ตอนนี้ทุกท่าน ก็จะได้พบกับความสนุกสนานนะครับของการเตะฟุตบอลนะครับทีมช้าง จังหวัดสุรินทร์นะครับหนึ่งปีที่รอคอยการทรมานด้วยการรอคอยสุดท้ายแล้วและเราก็พบกับความหวานชื่นความสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครั บ
One more round of applause to welcome our athletes.
ทีม A กับทีม B นะครับผม นะครับทีมสีเขียวนะครับ กับทีม สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ ก็เป็นทีม B นะครับทีม A นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทำความเคารพท่านประธาน น้ำใจนักกีฬานะครับเล่นกีฬา ให้มีน้ำใจซึ่งกันและกัน กีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรี ครับสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับวันนี้แล้วนะครับที่เราจะได้ ผู้ชนะอย่างเป็นทางการ สองวันที่ผ่านมา เราไม่ได้นับเรานับวันนี้วันสุดท้ายนะครับ
เราต้องมีการโชว์ถ้วยรางวัลนะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจกับการแข่งขันในแมตช์นี้ค่ะ
So not only the cash prize, but the winner of this competition will also receive the trophy as the champion of the elephant football match.
กับทีมสีเขียวนะครับจะอยู่ฝั่ง กำแพงเมืองนะครับอ่ากำแพงเมืองนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับผมนะครับอ่าวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วนะครับอ่าเรียกกรรมการผู้ตัดสินนะครับเรียกเป่ายิงฉุบ ไหนนะครับจะเป็นผู้เกี่ยวก่อน อ่า มาแล้วครับ เอา เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้มีอัดฉีดมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ฟัง อ่า เอาแล้วครับกรรมการต้องดูก่อนดูลายก่อนนะครับ วันนี้ตัดสินแล้วนะครับต้องดูให้เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงิน เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ ลุ้นระทึกใจนะครับ มาแล้วพร้อม สีน้ำเงินครับ เดี๋ยวลูกก่อนนะครับ น้องทองคำนะครับเชือกไหนที่ยิงเข้านะครับลูกละหมื่น ลูกละหนึ่งหมื่น จากคุณแม่ลีลาวดีนะครับลูกละหนึ่งหมื่น คุณแม่ลีลาวดีนะครับลูกล็อกกี้นะครับลูกละหนึ่งหมื่นนะครับเชือกไหนยิงเข้ารับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท และทีมไหนที่ชนะก็รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทจากคุณแม่เอนนี่ ยู เอส เอ โอ้ อยากเป็น ช้างจังเลย
Especially for today, if there's any goal,
เอาละครับตอนนี้ สี เขียวครับ
That goal shooter will receive
สีเขียวครับ
ten thousand baht.
จะเข้าโดยวิธีไหนก็ได้ครับรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทสีเขียวไปแล้วครับเบอร์แปดครับสีเขียวต้องไอด้าครับติดผู้ติดน้องทองคำอ๋อทองแท่งครับทองแท่งครับโอ้โห ต้องเตะออกนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับถ้าสกัดลูกไปได้ลูกละห้าพัน จากคุณแม่ลีลาวดีครับ นะถ้าสกัดได้นะนะครับสกัดได้นะครับผมก็จะรับไปเลยห้าพันบาท โอ้ยอ้าวมาเซฟได้ลูกละห้าพันครับโอ้ยไม่มีใครอยากได้ตังค์บอ อยากได้อยู่ครับแต่มันยังไม่หาจังหวะยังหาจังหวะไม่เจอ อ่าตอนนี้สีเขียวน่าจะพับสนามนะครับมาทางด้านสีน้ำเงินหมดเลย นะครับสีน้ำเงินมาแล้วเบอร์ห้าว่ายังไงไม่ผ่านเบอร์หกนะครับน้องแสนคูณสีเขียวแสนคูณเบอร์เปิดไปข้างหน้าเพื่อนนะครับน้องไอด้าหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับเพราะตัวใหญ่นะครับน้องไอด้าเบอร์แปดครับสีเขียว น้องแสนคำเบอร์สี่ครับก็ไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆนะครับปล่อยให้ไปผ่านง่ายๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอัดฉีดเยอะ นะครับอ่าต่อไปนะครับเบอร์สี่ของสีน้ำเงินนะครับน้องแสนคำเปิดมาให้เพื่อนมาตรงกลาง เป็นยังไงครับเฮ้ยห้าพันหนึ่งหมื่นว่าไปแล้วเราไม่อยู่แล้วงานนี้เออเอาอย่างนี้ดีกว่าหมายเลขครับกรรมการมองไม่เห็น เอาอยู่ตรงนี้ทำไมครับตัวไหนสีเขียว เตะเข้าหนึ่งหมื่นเอ้ย นี่ครับน้องทองแท่งต้องเตะไปก่อนน้องไอด้าไปอีกแล้วครับเบอร์แปดครับไอด้า อย่าบอกใครนะว่าหนูเล่นรักบี้หนูไม่ได้เล่นบอล หนูเล่นรักบี้ซะแล้ว เอาเบอร์แปดครับมายังไงครับเบอร์แปดสับสนวุ่นวายด้วยเบอร์แปดจะดีเข้ามาสีเขียวสีเขียวสีเขียวดีเข้ามาแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไงเฮ้ยสีเขียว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 เฮ้ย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 โอ้ย เวลาที่เป็นลำล่ะ เฮ้ย โอ้ คุณแม่ลีลาวดีเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนะครับรางวัลที่หนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาทเป็นสองหมื่นบาทแล้วนะครับคุณแม่ลีลาวดี โอ้ที่สองห้าพัน เอาละ เอาละครับที่หนึ่งสองหมื่นแล้วนะครับ ที่หนึ่งสองหมื่นบาทแล้วนะครับ ที่
Now the price of the winner has gone up to twenty thousand baht already.
เอาละครับแปดเบอร์แปดครับเราได้ช่องทางแล้วเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว ว่าเราจะทำยังไงที่จะได้รางวัลสองหมื่นเอาเปิดมาหน้าประตูครับเปิดให้หน้าประตูเบอร์สิบแล้วครับเบอร์สิบน้องบัวพลอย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 เอ้ย เอ้าบัวบัวบาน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 แต่ทำไมบัวบานแต่ทำไม ตายแล้วโอ้ย ถ้ายิงเข้านะครับบัวบานรับเท่าไหร่ครับอัดฉีดนะ เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ห้าหมื่น โอ้ย ผมพูดไปเองหรือเปล่าครับเนี่ย เอาละครับมาต่อเลยครับน้องไอด้าครับเพื่อชัยชนะ เราทำได้ เป็นกีฬาผสมผสานครับผมโอ้โห สุพจน์นี่สุดยอดเลยครับผู้รักษาประตูครับเบอร์เก้าครับสีน้ำเงินเนี่ย ถือว่ากินยากนะครับท่านผู้ชมครับกินยาก ต้องเซฟลูกที่มันอันตรายนะครับถึงจะได้ นะครับได้อัดฉีดนะครับตอนนี้ผมลืมแล้วครับอัดฉีดแต่ละ อัดฉีดแล้วเท่าไหร่เอาต่อไปครับมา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 ตรงนี้ทองคำทองคำทองคำเฮ้ยจะมาจะสับเท้าเรา เป็นอะไรเนาะวันนี้เป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่าเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ช้างของเราก็กระจ่อยยังไงไม่รู้ มาครับทีมไหนครับสีเขียวมาอีกแล้วครับตอนนี้สีเขียวพับพับสนามแล้วครับสีน้ำเงินขึ้นไม่ได้เลยครับ อันนี้ต้องคิดใหม่แล้วนะครับ คิดใหม่นะโอ้เอาแล้วครับสีเขียวน้องไอด้าเบอร์แปดครับมาแล้วครับสีเขียวล็อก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 เปิดมาข้างหน้าเพื่อนโอ้ย แหมเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินครับ ผู้รักษาประตูมาเปิดมาหรือเปล่าครับหรือว่าจะให้น้องทองแท่ง เป็น แบ็คนะครับนี่แบ็คที่ดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ น้องทองแท่งครับแฝดน้องครับทองแท่งมาแล้วเปิดมาหน้าประตู ผ่านไปแล้วหนึ่งผ่านไปแล้วสองเจออยู่ครับตอนนี้เบอร์สิบครับเบอร์สิบ เบอร์สิบเอายังไงน้องนำโชคเบอร์สิบผ่านไหมไอ้บอปล่อยบอปล่อยเตะออกไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้องนำโชค
เกิดเกิดอะไรขึ้นคะ ฟุตบอลอยู่ฝั่งฝั่งโน้นแต่ผู้เล่นฝั่งนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นอะไรเนาะ
เป็นลมหรือเปล่าคะ
แจ้งแจ้งด้วยครับแจ้งด่วน แจ้งด้วยครับแจ้งด้วยเป็นอะไร
แจ้งแจ้งด้วยนะคะแจ้งทีมพิธีกรด้วยนะคะจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าน้องช้างเป็นอะไรค่ะ
โอ้มาแล้ว
ฝ่ายพยาบาลต้องมาเลยนะคะ
พยาบาล พยาบาลขาเป๋มาแล้วครับ พยาบาลท่านที่สองในขาเป๋มาแล้ว โอ้โห
พยาบาลสนามมาแล้วนะคะถ้าไม่ไหวแจ้งพิธีกรได้นะคะเดี๋ยวเรียกหนึ่งหกหกเก้าให้ค่ะ
ครับผมผมมัธยมพยาบาลก่อนนะครับ ประถมไม่ได้ครับรุ่นนี้ต้องมัธยมอย่างเดียวครับผม ยังไงครับน้องแสนคำเจ็บหนักไหมครับต้องเป่าน้ำนะครับโอ้ยขอใส่ตากล้องครับ
แต่เห็นที่ปากนะคะก็เคี้ยวกล้วยนะคะ
โอ้
โอ้
โดนน้ำ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โอ้โดนน้ำ แหมฟื้นเลยคุณแม่ลีลาวดี
อัดฉีดให้เท่าไหร่คะปลอบใจปลอบใจ
ลูกลักกี้ น่าเห็นใจปลอบใจ ให้สองเชือกนี้เชือกละหนึ่งพันคะแนนโอ้ย
แล้วเป็นอะไรคะ
เอา
มาดูเขาเฉยๆนะคะเนี่ย
ตกลงใครเจ็บครับ เอา หมอเจ็บหรือว่า นักเตะเจ็บ โอ้โหเอาแล้วก็กรรมการเป่าหมดเวลาพอดี ครับผม เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอลทุกเชือกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
Now the time is up already. It is only way to know the result of the soccer game, which is the penalty shoot.
เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะคะสำหรับคู่ชิงชนะเลิศเป็นอย่างยิ่งนะคะเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะจะต้องตัดสินด้วยการยิงลูกโทษนะคะเพื่อชิงเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่แอนนี่และ ทางด้านของคุณแม่ลีลาวดีลูกร็อกกี้ด้วยนะคะที่เพิ่มเงินรางวัลให้กับ ผลการแข่งขันฟุตบอลช้างในปีนี้ค่ะ
เอาละครับต่อไป ก็ถือว่าเป็น ชิงแล้วนะครับผมว่าเสมอนะครับไม่มีนักกีฬาทีมไหนยิงเข้าประตูศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับณตอนนี้นะครับก็ต้องมีการยิงลูกโทษนะครับเพื่อตัดสินนะครับผู้ชนะนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองหมื่นบาทน้องแสนคำมายิงลูกขาหลังไปตรงนี้ว่ายังไงครับจะได้
หนึ่งหมื่นบาทได้ยังคะแบบนี้
ยังครับยังครับ โอ้โห เซฟได้ห้าพันบาทอีกครับโอ้
อ๋อ
คุณแม่ในเราดีครับเอาเช็คให้ด้วยนะเช็คให้ด้วยนะครับ
ต้องจดไว้นะคะว่าเซฟได้กี่ลูกนะคะแล้วคูณ
ต้องจดด้วยนะ
ห้าพัน
เอา
ค่ะ
ยิงเข้าเชือกละหมื่น เซฟได้เชือกละห้าพัน โอเคเอาเชือกไหนยิงเข้าหนึ่งหมื่น มาไม่ได้แอมไฟรอ บ่ได้กินกันง่ายๆดอกพี่น้อง ตอนนี้
สุพจน์
ห้าพันแล้วสองลูกโอ้ยเซฟได้ลูกละห้าพันยิงเข้าลูกละหมื่น ชนะอีกสองหมื่นเอานะครับต่อไปเบอร์ห้าเบอร์ห้าประหยัดไฟ น้องนำทาง
ไอ้จ้า เฉยเลย
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทเฉยเลยค่ะ
โอ้ ย
That's ten thousand baht for the first goal.
ไม่สั่ง
มาแบบเรียบๆนิ่งๆรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
คุณแม่ลีลาวดีใช่ คุณแม่ลีลาวดี โอ้โหท่าน ใจป้ามมากเลยนะครับคุณแม่ลีลาวดีน้องน้องลักกี้นะครับผมลูกน้องลักกี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับน้องบ่อพลอยเบอร์สิบครับเบอร์สิบครับยิงลูกนี้ครับโอ้ยิงออกไปเองครับ โอ้ย โอ้ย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  เอาละครับ ต่อไปครับเบอร์สิบนะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ ตอนนี้ลุ้นแต่คะแนนอย่างเดียวครับยังไม่ลุ้นสกอร์เลยครับตอนนี้มาจะเตะขาหลังมาแล้วกันเรียบร้อยแล้วครับ เสมอใช่ไหม
ชูดได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
เสมอใช่ไหม
หมายเลขสิบค่ะ
สองศูนย์เลยเหรอโอ้ย สีน้ำเงินสองศูนย์นะครับแจ้งด้วยนะครับแจ้งด้วย โอ้สีเขียวจ๋า มาเยอะกว่าเออถ้าได้เมื่อนี้จะไปสู่ขวัญ น้องโมเมครับสีเขียวยิงเข้าหนึ่งหมื่นบาทผู้รักษาประตูเซฟได้ห้าพันนะครับจากคุณแม่ลีลาวดี ทางลูกลักกี้ครับโอ้ หนึ่งหมื่นโอ้ โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะเป็น super save
ห้าพันบาทรับไปเลยนะคะสุพจน์
ครับจากคุณแม่ลีลาวดี
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ได้หมื่นหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหมัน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 จริงๆอ่านะครับต่อไป น้อง ไลมอน คุณแม่นิลาวดีครับหนึ่งหมื่นครับโอ้
ยิงแบบหวานๆนะคะน้องไดมอนด์นะคะ
ยิงก่อนยิงก่อนครับได้ครับผมโอ้โห คุณแม่นิลาวดีลูกล็อกกี้นะครับจัดหนักจัดเต็มเลยครับปีนี้ครับผมคุณแม่เอนนี่ ยู เอส เอ ก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีถ้วยรางวัลให้พร้อมนักกีฬานักกีฬาของเราก็มีความสุขครับสนุกเบอร์สามนะครับน้องอรไทยครับ สีเขียวครับ จะได้ไหมสักหนึ่งลูกนะครับ จอมขมังเวท
ไร่มนก่อนไร่มนก่อนนะคะ
ไล่หมดไล่หมด ไล่หมดแล้วว่าเช็คลมยางครับ เช็คลมยางหรือเปล่าหรือว่าไล่มนครับ เล่นของซะแล้ว
สงสัยจะทั้งสองอย่างแน่ๆเลยค่ะ
เล่นของซะแล้วงานนี้สีเขียวไม่มีอะไรจะเสียเล่นของเลย เอาละครับน้อง ผู้รักษาประตูนะก็จะเซฟอย่างเดียวครับโอ้ย อ๋อ สองประตูต่อศูนย์นะครับอยู่ตอนนี้นะครับ สีน้ำเงิน โอ้โหสีเขียวรู้สึกว่าเราอ้อยแล้วนะครับผมอ่าต่อไปครับ ต่อไปน้องทองแท่งครับ แปดน้องครับเบอร์หกครับ ทองแท่งน่าจะไม่พลาดนะครับถ้าเข้าลูกนี้สามประตูนะครับ สามประตูริ้วเลยนะครับผม เอาละครับเราทีนึงนะครับแล้วก็ ห้าพันบาทจากคุณแม่นิลาวดีลูกลักกี้ เซฟได้ ตอนนี้งงไปหมดแล้วนะครับว่าเชือกไหนได้เท่าไหร่ เช็คแล้วครับตอนนี้เช็คแล้วต่อไปนะครับน้องไอด้านะครับสีเขียวนะถ้าเข้าก็ อาจจะตีตื้นมาหน่อยนะครับจากหนึ่ง หนึ่งต่อสองเนี่ยไอด้ามาเลยโบเดอยากได้เงิน ตั้งเตะเองมาเนี่ย หมื่นห้า สุพจน์แล้วไปนั่นหมื่นห้าโอ้โห
เป็น super save เลยนะคะสำหรับสุพจน์
โอ้โห เซตยอดเลยอ่ะ ผมเชื่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคงจะมันเหมือนกับพวกเรา
ใช่ค่ะลุ้นมากๆค่ะ
ทีมงานคนภาคตอนนี้นั่งไม่ไหวแล้วครับผมปวดดากไปหมดแล้วเอาต่อไปครับหมายเลขหนึ่งครับน้องทองคำครับทองคำครับถ้าเข้าสามประตูนะครับ
หมื่นหนึ่งท่องไว้ให้ทองคำ
หนึ่งหมื่นครับถ้ายิงเข้าแล้วหมื่นนึงเลยเอ้า
super save เหมือนกันนะคะ
super save เลย ต่อไปครับ ต่อไปนะครับเอาทองอ่ะ นะผู้รักษาประตูก่อนครับผู้รักษาประตู ขอให้ผมได้ติดตื้นหน่อย นะ น้องยอดทองครับผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูเจอกับผู้รักษาประตูก่อนนะครับตอนนี้ยังสองอยู่นะครับใช่ไหม ครับ ผู้รักษาประตูมาก่อน
ตะกี้ถ้าเป็นมวยก็เหล่ารวมนะคะ
มวยตุกคู่ครับผม
มวยถูกคู่เลยค่ะ
มายังไงครับน้อง ยอดทองมาก็เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นบาทโอ้ดูลีลาไม่ธรรมดาเลยนะคะมี
อะไร หนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
ค่ะ
นะ อย่าปล่อยให้สีน้ำเงินเข้านะถ้าสีน้ำเงินเข้าเนี่ยนำโด่งกันนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะ เอาละครับแต่สีเขียวยังมีอยู่ไหมสีเขียว สีเขียวยังมีครับ เอายังไงครับ เอายังไงครับยิงลูกนี้ครับมาแล้ว
เสียดายเสียดายค่ะสุพจน์บอกเสียดายมากๆเลย
สีเขียว สีเขียวยังเอาสีเขียวสีเขียว ผู้รักษาประตู อ่าตัดสินเชือกนี้นะครับสุดท้ายนะครับ มาเลยครับ น้อง บัวบานนะครับนี่ บัวบานนะครับถ้ายิงเข้านะครับคุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้นะครับอัดฉีดไปเลยลูกห้าหมื่นบาท
ว้าว
เบอร์สี่ครับห้าหมื่นครับน้อง
ห้าหมื่น
ผิดจังหวะเอาลูกที่สองลูกที่สองพอแล้วเหรอ เอาอะไร อีกสองลูกเอาเอาเอาโอเคโอเค นี่แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ มาแล้วครับมาแล้วครับ ลูกที่สอง จะให้น้องเตะสามลูกจะให้น้องเตะก็ ก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม บัวบาน ห้าหมื่น ในนั้นเด้อยิงลูกนี้ไปครับ เอาอีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้าย โอ้โห
ให้โอกาสบัวบานมากเลยนะคะ
สุพจน์ได้ครับเพราะว่าสุพจน์เซฟได้ครับ
แม่แม่ก็เชียร์สุดกำลังเลยค่ะ
โอ้ สุพจน์ อ้าว ลูกสุดท้ายแล้วนะครับบัวบานครับห้าหมื่นบาท เอากันเอาเมีย เอามาจากไหน ลูกนี้ มันก็ได้จะมีว้าว โอเคครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ ครับแล้วก็ผู้ชนะนะครับปีนี้ได้แก่ สี สี สีน้ำเงิน
And the winner
รับรางวัลนะ ครับ
team goes to the blue team.
รับรางวัลนะครับ จากคุณแม่เอนี่นะครับ แล้วก็คุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับ อ่าแม่นี่ก่อนนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อ่านะครับอ่าเดินตามด้วย
แล้วก็มอบถ้วยรางวัลด้วยนะคะ ให้กับทีมสีน้ำเงินค่ะ
ten thousand baht cash prize and the trophy for the blue team.
นะครับ พิธีรับมอบนะครับ ก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับช้างนะครับผม ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับจะมาเดินแถวหน้ากระดานนะครับ ด้านหน้าประพิธีนะครับของท่านประธานนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับผม
ในขณะนี้นะคะก็มีการมอบถ้วยรางวัลสำหรับทีมที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลเมื่อสักครู่นี้ ทีมสีน้ำเงิน
And the winner of this football match today is the blue team.
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจากแม่แอนนี่ และ หนึ่งหมื่น บาทจากแม่ลีลาวลี ลูกลูกร็อกกี้นะคะ
A trophy with a twenty thousand baht cash prize for the winner team.
โชว์ถ้วยรางวัลสูงๆหน่อยค่ะ
ดูถ้วยรางวัล โอ้ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะครับระวังแบงค์ปลิวนะครับผม ลมแรงด้วย
และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ สีเขียว ส่งตัวแทนมารับเงินรางวัลนะคะ เบอร์สี่น้องโบบาน เสียดายห้าหมื่นไม่ได้น้องโบบานเนาะ ปีที่แล้วนี่น้องโบบานกวาดเงินให้กับทีมที่เป็นแสนเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวหักกับค่าผูกแขน นะคะ วันเกิดโบบานได้สามแสนหก ห้าแสนแล้วเหรอคะอ๋อเดี๋ยวแบ่งให้กับทีมนะคะเดี๋ยวแบ่งให้ทีมด้วยนะคะเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณบรรดาแม่ๆของน้องบัวบานด้วยค่ะ
รับมอบซองขาวนะครับ ซองกฐิน
ค่ะคุณแม่ ลีลาวดีนะคะ
ควานช้างได้กลับมาอยู่ร่วมกันในถิ่นฐานบ้านเกิด โดยมีการจัดตั้งโครงการคชอาณาจักร ซึ่งจะมีการจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น เน้นความเป็นอยู่บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อความมั่นคงของอาหารพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
ครับขอบคุณนะครับคุณ คุณแม่เอนนี่นะครับ ยู เอ นะครับที่มอบให้กับพลายคำเอกอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
ความสามารถของช้างสุรินทร์
ขอบคุณนะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับควานช้างชาวสุรินทร์ ผู้เป็นดั่งเพื่อนร่วมชีวิต คือภาพสะท้อนของความรักที่ทอฉายเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตที่ล้ำค่า